สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแคนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมศูนย์พระเครื่องที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ ซึ่งเขา ตั้งอยู่ที่ชั้น 3 นะครับ ชั้นบนสุดของห้างเลย ซึ่งเป็นโซนของโรงภาพยนตร์แล้วก็สวนสนุกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับเนี่ยครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นศูนย์พระเครื่องมาตรฐานสากลนะครับเขาเขียนเอาไว้ ศูนย์พระเครื่องนี้จะตั้งอยู่ตรงข้างๆโรงภาพยนตร์โรง 5 ถึงโรง 8 นะครับ พอเพื่อนๆผ่านโรงภาพยนตร์ โรง 5 โรง 8 พอเดินเข้ามาหน่อยนึงก็จะเจอนะครับตรงจุดนี้ ซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดได้มาไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีร้านจำหน่ายพระเครื่องต่างๆเยอะแยะนะครับตรงจุดนี้ ซึ่งตอนนี้เขาก็จะจัดเหมือนกับเป็นฮอลล์นะครับ ห้องก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ มีหลายร้านค้านะครับ เป็นศูนย์พระเครื่องขนาดใหญ่ ซึ่งเขาก็เปิดทุกวันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ มาชมมาเลือกดูพระที่นี่ได้นะครับ ก็ยังมีอีกหลายร้านนะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยมาเปิดกันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของศูนย์พระเครื่องที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ ซึ่งอยู่ที่ชั้น 3 นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแวะมาชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ